มือสะพานป่ะเป็นพยาน
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อนายจีเดชเทวะครับ เลขที่สิบ แอล หนึ่งครับ
ผมชื่อนายกนกลินครับครับ เลขที่หนึ่ง แอล หนึ่งครับ
ผมชื่อนายกรวิทย์สัญญาครับเลขที่สอง แอล หนึ่งครับ
ผมชื่อนายธนากรโลสุกุวิวัฒน์เลขที่ ยี่สิบสอง แอล หนึ่งครับ
ผมชื่อนายณัฐเศรษฐ์ขาคำเลขที่ สิบสาม แอล หนึ่งครับ
ผมชื่อนายกิตภาพอินทธงเลขที่สาม แอล หนึ่งครับ
ผมชื่อนายธนกิจขปัญญาเลขที่ สิบเก้า แอล หนึ่งครับ
เรื่อง
วันนี้ผมจะมานำชม พิพิธภัณฑ์เซรามิก คณบดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะคะ มาเข้าสู่พิพิธภัณฑ์เซรามิกคณบดีนะคะ มาวันนี้จะทำให้ทุกท่านรู้ว่าความเป็นมาของชามไก่เมืองลำปางเป็นยังไงเนาะและบุคคลในภาพนี้ค่ะ มีชื่อว่านายอี้ซินอยู่แซ่ฉินนะคะ หรือเราเรียกว่าอาปาอี้ ท่านเป็นคนจีนแคระโดยกำเนิดนะคะ มาจากมณฑลกวางตุ้งอยู่ทางตอนใต้ของจีนค่ะ และอาชีพของท่านก็คือช่างทำชามนะคะ โดยท่านได้อพยพหนีความยากแค้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปอยู่ที่เวียดนามกับพี่ชายค่ะ จากนั้นค่ะก็ตัดสินใจมายังธนบุรีก็คือกรุงเทพในปัจจุบันนะคะ ในปี สองสี่เก้าศูนย์ เพราะว่าต้องการที่จะเข้ามาแสวงโชคใหม่ๆค่ะ เพราะว่าได้ยินมาว่านะคะว่าที่ไทยมีคนจีนมากมายนะคะ มาสร้างฐานะในที่นี่นะคะ และต่อมาให้หลังสามปีก็ย้ายตามเพื่อนมาทำเซรามิกที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่โรงงานสีดาดลค่ะ และที่นี่เองก็ได้พบรักกับแม่ศรีธนานะคะ ทางคู่ก็แต่งงานกันมีบุตรธิดารวม ห้า ท่านตามภาพเลยนะคะ ในตอนนั้นอาปาอี้อายุ สี่สิบสาม ปี ส่วนแม่ศรีธนาอายุ สิบเก้า ปีค่ะนะคะ และนี่ก็คือใบสำคัญเชิงรูปพรรณนะคะ เปรียบเหมือนเป็นบัตรประชาชนเลยนะคะ ก็ได้มีการระบุว่าท่านมีอาชีพเป็นช่างทำชามค่ะนะคะ แต่พอเราแต่งงานเนาะท่านก็ผันตัวนะคะ มาปลูกผักขายกับแม่ศรีที่อำเภอสันปะตองนะคะจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ค่ะด้านนี้เลยนะคะตัวค่ะติดตัวมาจากประเทศจีนเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวของท่านจะมีตู้ยาลูกคิดที่ใช้แทนเครื่องคิดเลข แล้วก็มีจะมีกุกค่ะ ที่ใช้ใส่ในขณะทำงานนะคะ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสมุดบัญชีนะคะบันทึกค่าแรงของลูกจ้างในสมัยนั้นได้วันละห้าบาทถึงเจ็ดบาทค่ะนะคะค่ะและนี่ก็คือและหินลับมี่นะคะ ที่อาปาอี้ได้เห็นเขาเอามาหาเร่ขายเนาะด้วยประสบการณ์การทำชามนะคะ ก็ทำให้รู้ว่านี่ก็คือแร่ดินขาวหรือดินเกาลีนที่เอามาปั้นเป็นถ้วยเป็นชามได้ ก็เลยถามคนขายค่ะได้จากที่ไหนนะคะ คนขายก็บอกอยู่อำเภอเจ้าหงจังหวัดลำปาง ซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร แต่ไม่ทราบพิกัดที่ชัดเจนนะคะ ท่านก็เลยนั่งรถไฟมาจากเชียงใหม่ลงที่ลำปาง หาซื้อจักรยานคันนี้ค่ะ ปั่นไปตามหาแร่ดินขาวจนเจอที่หมู่บ้านปางค่าอำเภอเจ้ห่มจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างแร่ดินขาวที่ท่านได้ค้นพบนะคะพอได้มาแล้วท่านก็ออกไปทดลองปั้นเป็นถ้วยชามนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็ธนบุรีก็ปรากฏว่าดินที่ค้นพบนี้เหมาะสำหรับในการปั้นถ้วยชามนะคะและพอนำไปเผาเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งสูงเลยเนาะก็เลยชวนเพื่อนคนจีนนะคะอีกสามคนที่เป็นเอ่อช่างทำชามเหมือนกันมาเปิดโรงงานทำชามตาไก่แห่งแรกในจังหวัดลำปางค่ะชื่อว่าโรงงานร่วมสามัคคีในปี สองพันห้าร้อย นะคะและที่นี่ก็คือเป็นโรงงานแห่งแรกในจังหวัดลำปางเนาะผลิตชามตาไก่ค่ะดั้งเดิมแบบจีนนะคะใช้เอ่อ เขียนสีเทคนิคการเขียนสีบนเคลือบเผาสองครั้งนะคะ ขายใบละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะคะและชามไก่ในยุคนี้ค่ะก็เป็นที่นิยมมากนะคะพอเป็นช่วงเดียวกับรัฐบาลจอมพลปพิบูลสงครามเพราะว่าท่านมีนโยบายว่ารัฐนิยมให้คนไทยใช้แต่ของไทยนะคะ แล้วก็ ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยกินรับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็ภาชนะที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ไม่พ้นจากชามตาไก่ค่ะก็เลยเป็นกลายเป็นที่ต้องการนะคะเป็นที่นิยมเนาะแต่หลังจากนั้นค่ะในช่วงปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะมีโรงงานจากธนบุรีมาขอซื้อโรงงานร่วมสามัคคีค่ะ แล้วก็ประกอบด้วยเพื่อนของอาปาอี้นั้นก็ต้องการแยกตัวไปเปิดโรงงานนะคะก็เลยขายโรงงานนี้ไปให้กับโรงงานเสถียรภาพค่ะนะคะซึ่งโรงงานนี้ก็ยังคงผลิตเป็นชามไก่อยู่แต่จะเป็นชามไก่ราคาถูกนะคะคือเขียนสีครั้งเดียวนะคะใต้เคลือบแล้วก็เผาแค่ครั้งเดียวค่ะขายบาทละสี่สิบสตางค์นะคะแต่ไม่เป็นที่นิยมค่ะเนื่องด้วยสีนะคะจะแบบสีซีดแบบนี้ตามภาพนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นประมาณแปดปีนะคะก็ได้ปิดตัวลงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่หมดยุครัฐบาลของท่านจอมพลปพิบูลสงครามแล้วเนาะในเวลานี้เนี่ยจะมีสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาเยอะค่ะมีให้เลือกเยอะราคาก็ถูกนะคะก็เลยทำให้แบบว่า ปิดตัวลงนะคะค่ะ และหลังจากนั้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยแปด อาเปอี้ก็เลยมาเปิดอีกโรงงานหนึ่งนะคะชื่อว่าโรงงานแป๊ะซิมอยู่หรือต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงงานธนบดีสกุลค่ะนะคะซึ่งก็คือบริเวณพื้นที่โรงงานที่อยู่ด้านนอกค่ะที่น้องๆได้เห็นอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็สินค้าค่ะที่เราผลิตอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือจอกน้ำชาแล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มนะคะซึ่งต่อมาคนไทยนำมาประยุกต์ใส่เป็นขนมถ้วยค่ะ แบบนี้เลยนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันก็คือถ้วยตะไลนะคะเพี้ยนจากคำว่าตาลายค่ะนะคะและภาพนี้ก็คือภาพอาบาอี้ค่ะว่าลายนกบินบนถ้วยตะไลเนาะซึ่งท่านเสียชีวิตตอนอายุ แปดสิบสาม นะคะหนึ่งในปี สองห้าสามหก ปัจจุบันนี้เองก็ดูแลงานทั้งหมดโดยคุณยุพินธนบดีสกุลค่ะส่วนในโลกนะคะด้านข้างจะเป็นแว่นขยายสามารถชมได้เลยค่ะ ขนาดเล็กก็ประมาณห้า สามถึงห้ามิลลิเมตรนะคะ ถึงแม้ว่าแว่นขยายนี่ค่ะนี่คือแว่นขยายค่ะมองผ่านตรงนี้จากสี่ด้านนะคะ
ก็จะเป็นลูก
ถึงแม้ว่าขนาดของชามจะเล็กนะคะแต่ยังครบถ้วนด้วยลวดลายทุกอย่างเลย จะสามารถเห็นตัวไก่ส้มดอกโบตันแล้วก็ต้นกล้วยผ่านแว่นขยายนะคะซึ่งลวดลายทั้งหมดนี้เราใช้พู่กันเพียงเส้นเดียวในการวาดเลยค่ะนะคะค่ะรายด้านนี้ก็คือการเดินทางของชามไก่ในเอเชียนะคะชามไก่จริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนค่ะเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วนะคะและมันก็ไปทั่วเอเชียแบบนี้เลยเนาะเกิดจากการอพยพย้ายถิ่นฐานภัยสงครามภัยธรรมชาติการเมืองหรือการค้าขายค่ะนะคะนี่เลยก็ส่งออกไปยังประเทศต่างๆที่มีคนจีนอาศัยอยู่นะคะซึ่งเราสามารถพูดได้ว่าถ้าที่ไหนมีคนจีนก็จะมีชามตาไก่ เหมือนกับว่าทุกบ้านต้องมีนะคะแต่ในปัจจุบันนี้เองในประเทศจีนไม่ไม่ได้ผลิตชามตาไก่อีกต่อไปแล้วนะคะ ที่ยังคงผลิตก็คือลำปางของเราเนาะแต่นี่ก็คือลักษณะของชามไก่จากจีนนะคะนี่เลยเขาก็จะวาดลายค่ะ เขาจะวาดลายครึ่งเดียวนะคะก็จะมีตัวไก่ส้มดอกโบตันแล้วก็ต้นกล้วยเนาะแล้วเขาก็จะลงลายเซ็นไว้นะคะเหมือนกับว่าโรงงานไหนเป็นผู้ผลิตนั่นเองนะคะ และคนไทยจะใช้ชามไก่จากจีนได้ไงนะคะสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนั้นยังไม่มีโรงงานทำชามตาไก่ในลำปางเออในในประเทศไทยนะคะซึ่งพ่อค้าคนจีนที่อยู่แถวเยาวราชค่ะสั่งชามไก่จากจีนล่องเรือสำเภามาขายในไทยนะคะและพอได้รับความนิยมสูงเนี่ยก็พากันทำขึ้นมาเนาะแต่ดินที่ใช้ในตอนนั้นยังมีคุณภาพไม่เทียบเท่าก็เลยเลิกล้มไปจนอาปาอี้มาเจอดินของที่ลำปางค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนการทำชามไก่ค่ะในช่วงปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ขั้นตอนเลยนะคะ ค่ะ ด้านนี้ต่อเลยนะคะ ชามไก่ทองคำค่ะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททาเคลือบด้วยน้ำทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็นำไปเผาที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ องศานะคะ และล่างค่ะก็ประทับตาเล่งเอียนะคะที่แปลว่าตอมังกรนั่นเองค่ะนี่เราเห็นมองมองจากข้างบนได้ค่ะ ใช่นะคะ ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชามไก่นะคะค่ะและในด้านนี้ก็คือชามไก่โบราณค่ะนะคะ ซึ่งด้านบนนี้ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างค่ะการแต่งสีบนเคลือบนะคะสีก็จะสวยสดงดงามเนาะแม้แม้กระทั่งผ่านมาประมาณห้าสิบกว่าปีนะคะสีก็แบบว่าสวยสดเลยเนาะส่วนด้านล่างค่ะคือการแต่งสีใต้เคลือบนะคะสีก็จะซีดๆนะคะแบบนี้เลยเนาะค่ะและนี่ก็คือลายเซ็นของช่างเขียนลายในยุคนั้นค่ะนี่นะคะ และนี่ก็คือต้นแบบการวาดชามตาไก่นะคะทำไมต้องวาดเป็นไก่เพราะว่าตัวไก่นะคะเสมือนเป็นตัวแทนแห่งวันใหม่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความขยันหมั่นเพียรนะคะ และในภาษาจีนกลางมีคำพ้องเสียงกับคำว่าจีเฉียงที่แปลว่าความเฮงค่ะ แล้วก็ในภาษาจีนแคะที่ไปบ้านเกิดอาปาอี้มีการมีคำพ้องเสียงว่าบ้านนะคะ แปลว่าการริเริ่มสร้างครอบครัวหรือสร้างฐานะนะคะ ส่วนโดโบตันด้านข้างค่ะแทนความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ และต้นกล้วยต้องมีลักษณะแผ่ใบใหญ่นะคะ แล้วก็แตกหน่อแบบนี้เนาะ คือคล้ายๆกับเงินทองหลั่งไหลเทมาค่ะ และนี่ก็คือความหมายและลวดลายของชามตาไก่นะคะ และลักษณะพิเศษของชามตาไก่อีกอย่างหนึ่งค่ะ เราเรียกว่าชามแปดเหลี่ยมนะคะ มันมีรูปทรงแปดเหลี่ยมเกือบกลมปากบานค่ะ ข้างชามด้านนอกจะมีรอยบุบเล็กน้อยแล้วก็เหลี่ยมนะคะ ขาสูงนะคะ แล้วก็ดินสีขาวเคลือบใส่เนาะ ทำไมต้องเป็นแปดเหลี่ยม เพราะว่าตอนที่เราคือคนจีนเขาจะ แบบว่าจับถ้วยตอนกินข้าวใช่ไหมคะ มันจะพอดีกับร่องมือเลยเนาะค่ะ และลักษณะดั้งเดิมแบบนี้พบได้แค่ที่ชามไก่ธนบดีเท่านั้นนะคะ ค่ะ และในส่วนนี้ก็คือเมื่อกี้ได้อธิบายเมื่อตอนต้นแล้วเนาะ ช่วงที่ชามไก่ได้รับความนิยมสูงสุดในรัฐบาลจอมพลปพิบูลสงคราม และช่วงที่หายเสริม ก็คือเลือนหายไปนะคะ ในในหมวดยุครัฐบาลของท่านจอมพลปนะคะค่ะด้านนี้ต่อเลย ค่ะ และหลังจากที่ชามไก่นะคะ หายไปจากสังคมไทยเกือบ สี่สิบ ปีนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยด้วยคุณพนสินนั่นเอง ได้สังเกตเห็นชามไก่ค่ะ ที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้กับข้าวในครัวโบราณนะคะ พอมาดูลวดลายก็เกิดอยากรักษาเก็บเอาวันนี้เนาะ ก็เลยตัดสินใจทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปจัดแสดงที่กรุงเทพในปี สองห้าสามเก้า นะคะ แล้วก็ผลปรากฏว่าได้รับออเดอร์ค่ะจากต่างประเทศในแถบเอเชีย เช่นฮ่องกง ไต้หวันนะคะ มาเลเซีย แล้วก็ญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยก็มีความผูกพันกับชามตาไก่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำให้โรงงานเซรามิก ในช่วงนั้นที่ซบเซามาก พอเขาเห็นว่าธนบดีเนี่ยผลิตชามตาไก่แล้วก็ขายดีมาก ส่วนกระแสอ๋อยุคฟองสบู่แตกนะคะ เขาก็ได้พาการผลิตชามตาไก่เลยค่ะนะคะ มาโรงงานก็ส่งถ้วยขาวมาให้เราวาดไก่ให้นะ แต่ตอนนี้แต่ละโรงงานก็จะมีลวดลายเป็นของตัวเองเนาะค่ะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างชามตาไก่เอ่อตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เรายังคงการวาดมือทุกใบเลยนะคะ และบุคคลที่สามารถวาดได้ก็คือคุณยุพินธนบดีสกุลค่ะ จับผู้กันทีละสามด้ามแบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือชามไก่ที่บางที่สุดบางถึงเก้าร้อยไมครอนนะคะ หรือบางเพียง ศูนย์จุดศูนย์เก้า มิลลิเมตรเนาะ ซึ่งความบางของชามนั้นสามารถทำให้ ไฟเนี่ยส่องให้เห็นทั่วถึงหมดเลยนะคะ และเมื่อเทียบกับเหรียญที่อยู่ด้านข้างก็บางกว่าเหรียญอีกค่ะ แต่ก็สามารถใช้ได้จริงนะคะ แต่ต้องรักษาความแบบว่าเพิ่มความระมัดระวังเนาะ ซึ่งเราก็มีจำหน่ายที่ด้านหน้านะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ และด้านนี้ค่ะก็คือซื้อได้สิ่งพิมพ์และรายการโทรทัศน์ที่หลังจากที่คุณพนสินทำให้ชามตาไก่เป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้รับความสนใจมากมายนะคะ ค่ะ อ่าปัจจุบันนี้นะคะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของธนบดีสกุลนะคะ เพราะว่าเป็นที่เก็บอัฐิของบุคคลสำคัญค่ะ มีแม่อาปาอี้แม่ศรีธนาแล้วก็ลูกชายคนที่สองค่ะนะคะอัฐิก็อยู่ด้านในนี้เลยเนาะมีรูปภาพที่อยู่ด้านหลังค่ะ และยังไม่พอนะคะ การตกแต่งของแต่ละชั้นของอนุสาวรีย์นี้ได้บอกเล่าความเป็นมาของธนบดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบแร่ดินขาวครั้งแรกของอาปาอี้นะคะจนถึงการก่อตั้งธนบดีอาร์เซมิกค่ะนะคะ ค่ะ ถ้าสมมติไม่มีการค้นพบแร่ดินขาวในลำ ในของคุณอาปาอี้ในวันนั้นเนาะก็อาจจะไม่ได้ลำปางค่ะ ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นชื่อเป็นเสมียนทุกวันนี้เนาะใช่ค่ะ เราอาจจะเราก็อาจจะไม่มีชำตาไฟใช้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะคะ เดี๋ยวรบกวนกรอกแบบสอบถามให้หน่อยได้ไหมคะค่ะ <laughs>
ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ